เรามาพูดถึงประเภทเครื่องดนตรีไทยก่อนนะ ประเภทของเครื่องดนตรีไทยนั้นแบ่งออกเป็น 4 ประเภทได้แก่ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่าค่ะ เรามาดูตัวอย่างเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดกันก่อนนะคะ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดนะคะ ก็จะได้แก่กระจับปี พิณน้ำเต้า พิณเพี้ย จะเข้ อันนี้คือตัวอย่างส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ กระจับปี พิณน้ำเต้า พิณเพี้ยนะคะ จะใช้นิ้วมือในการดีดเลยค่ะ แต่ว่าจะเข้นะคะ จะใช้ไม้ตัวนี้ พันที่นิ้วแล้วก็ใช้ดีดแทนเลย มีคลิปตัวอย่างให้ดูด้วยนะ นี่คือเสียงของกระจับปีนะคะ ต่อไปเป็นเสียงของจะเข้ค่ะ โอเค ต่อไป เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสีนะคะ เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสีก็จะได้แก่ซอด้วง ซออู้ ซอสามสายนะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ประเภทเครื่องสีนะคะ เวลาบรรเลงนะ จะใช้มือจับที่คันชักแล้วก็สีกับสายซอ นี่นะคะ นี่ตรงนี้คือคันชักนะ จับที่คันชักนี้ แล้วก็สีกับสายซอ มีคลิปเสียงให้ดูด้วย อันนี้คือเสียงซอด้วงนะคะ ต่อไปเป็นเสียงซออู้นะ ต่อไปเป็นเสียงซอสามสาย อันนี้คือเสียงของซอสามสายนะคะ ต่อเลยนะคะ ต่อไปเป็นประเภทเครื่องตีค่ะ ประเภทเครื่องตีจะมีเครื่องดนตรีเป็นจำนวนมากนะคะ ก็จะมีที่ใช้ไม้ตี ใช้มือตีหรือว่าเครื่องดนตรีกระทบกันนะคะ ก็จะมีระนาดเอก ระนาดทุ้ม ระนาดเอกเหล็ก ระนาดทุ้มเหล็ก ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก ขิม โทนละมนา ตะโพน กองทัด กองสองหน้า กองแขก ฉิ่ง ฉาบ กับ หม่ง อันนี้คือตัวอย่างส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ยังมีเครื่องดนตรีอีกมากมายนะคะ ประเภทเครื่องตีนะ ประเภทเครื่องตีที่ใช้ไม้ก็ได้แก่ ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ระนาดเอกเหล็ก ระนาดทุ้มเหล็ก ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก ขิม กองทัด และก็หม่งค่ะ ต่อไปที่ใช้มือในการตีนะคะ ก็จะมี โทนละมนา ตะโพน กองสองหน้า กองแขก ส่วนเครื่องดนตรีที่กระทบ กันเองนะคะ ก็มี ฉิ่ง ฉาบ กับ ประมาณนี้นะคะ มีคลิปเสียงให้ดูด้วย ให้ฟังด้วย นี่เป็นเสียงฆ้องวงเล็กนะคะ ต่อไปเป็นเสียงระนาดเอกนะคะครูมิ้นเอามาจากภาพยนตร์เรื่องโหมโรงค่ะ โอเค ต่อไปเป็นเสียงของขิมนะ โอเค ต่อไปเป็นเสียงของฉิ่งค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เครื่องดนตรีประเภทสุดท้ายคือเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่า เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่านะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ปี่ใน ขลุ่ยอู้ ขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยหลีบ ประเภทของปี่นะคะ ก็จะมีอีกเยอะแยะมากมาย ปี่มันจะมีปี่ในนะ ก็มีปี่นอก ปี่กลาง หูเยอะแยะ ปี่ชวา ปี่มอญ เยอะมากเลยค่ะ นี่ครูมิ้นยกตัวอย่างมาให้ดู อ่ะ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่านะคะ ก็บอกอยู่แล้วว่าเป่าเนอะ เราก็จะใช้ปากในการเป่า มีเสียงให้ฟัง ต่อไปเป็นเสียงของขลุ่ยเพียงออนะคะ